หนึ่งหางคืออะไร วะ
เอ็มไปตีบอสดิ
หนึ่งดิมันต้องปาร์ตี้ก่อน พี่นี่ไงผมเห็นพี่แล้วเห็นผมไหมเปิดโหมดหนึ่งหางเนี่ย
ปีนทำไมปีนกำแพงบ้านไม่ได้วะ
เปิด เนี่ยเห็นผมไหมเดี๋ยวผมเปิดโหมดเซียนให้ดูป่ะเผื่อพี่ชอบ
ไม่มีโฮคางิอยู่ในนี้ปะ
เนี่ยพาหา ไอ้มีแต่ quest
เหรอ
เนี่ยเนี่ยพี่เห็นผมไหมหนึ่งหาง เปิดโหมดเซียนให้ดูอวดอวด
อย่าอวดครับอย่าอวด
นี่โหมดเซียน กระบองด้วย
อย่าอวดนะครับอย่าอวดอย่าอวดมากไม่งั้นกูอิจฉา
<laughs> ไหนทำไงอ่ะพี่ให้พี่ไปทำไงก่อนขั้นแรกอ่ะ
ก็พี่ต้องปาร์ตี้กับผมพี่อย่าตีผมดิ
อะไรอ่ะ
ผมก็โหมดเซียนนะพี่ผมนารูโตะเลยนะพี่
พี่ตีเองเข้าปะนี่
ไม่เข้าพี่ต้องเวล65ก่อนถึงจะ PVP ได้
อ๋อ
<laughs> ตีผมทำไมอ่ะ
อุ้ย
ตีผมโกรธนะดาคุณละมา
โอ้โห
ลูกบอลสัตว์หางมันบั๊กอะพี่มันจะบั๊กจมดิน
มามามา
จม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 
เองปาร์ตี้กับพี่ดิ
ได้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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
กด squad กด squad แล้วพี่ก็ CC แล้ว
มีตัวอื่นด้วยนะพี่มีหนึ่งหางเจ็ดหางก็มี
ไม่เองอ่ะต้องพาพี่ไปฟาร์มก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาหาสัตว์หางด้วย
อย่าอวดเยอะครับมันอิจฉาอย่าอวดเยอะครับมันอิจฉา
พาหาสัตว์หาง
พี่ต้องกดอะไรอ่ะ
พาสองเดี๋ยวพาหาสัตว์หาง
พี่ต้องใช้วิชาวันเนี้ย
ใช้อยู่แล้วพี่
อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เปิดฮาคิสังเกตดูไม่ได้เหรอ
มันเปิดไม่ได้ พี่มันไม่ใช่บล็อกฟุตใจเย็นๆครับ
มันมีคาถาเปิดฮาคิสังเกตด้วยนะ
เออมันมีพี่แต่มันพี่ต้องฟาร์มเยอะๆอะเข้าใจคำว่าฟาร์ม
ไม่เองไปตีบอสดิ
ฟาร์ม ได้ได้ได้
แล้วหมอนี่มันวิ่งมาทำไมวะ
พี่ พี่อยากได้กระสุนจักรเปล่า กระสุนวงจักรแบบสุริยันอะเพลิงสุริยันอะ ไปโชว์ให้ดูหรือเปล่า เออ เครื่องหมายตกใจแล้วก็พีเออมีคามุยด้วยนะพี่อยากเห็นเปล่า
คามุย
เนี่ยมีเนี่ยคามุยด้วย
ไม่เองเอามาขิงพี่หรือพาพี่มาเล่นนี่พี่ถามดิ
<laughs>
มันขิงมากกว่าพี่มันโชว์ทุกอย่างเลยอะ
พี่พิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วพี่ก็พิมพ์ว่า ACC พิมพ์เล็ก
ไหนวะ
แต่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเดี๋ยวผมชวนพี่แป๊บ ผมชวนพี่เข้าตีแบบ ชื่อต้นพี่ชื่อวีแล้วก็กด วี นี่ผมเชิญพี่ไปแล้วแล้วพี่ก็พิมพ์เครื่องหมายตกใจ
พิมพ์ตรงไหนอ่ะ
ช่องแชทอะ
ก็พี่ไม่เคยพิมพ์เลยใช่ไหม
กด M กด
ในบอกฟุต
M กด M กด M
M
แล้วเห็นแล้วก็เลื่อนลงช่องแชท
อ๋อเนี่ยตัวเนี้ยนะ
แชท หมดใช่แล้วพิมพ์เครื่องหมายตกใจ
อ๋อ
ตกใจเครื่องหมายตกใจ A C C พิมพ์เล็กนะ
A C C
แล้วก็เว้นวรรค ตัว R จบแล้วก็กด enter เนี่ยเข้าตี้ผมละ
อ๋อ
พี่ก็จะรู้ว่าผมอยู่ตรงไหน เพราะมันจะมีเครื่องหมายบนหัว ผมก็รู้พี่อยู่ตรงไหน รู้หมดนะ
หายตัว
ไหนเอ็งไปตีบอสดิเดี๋ยวพี่จะได้วิชาคาถาคาถืออะไรไหมนี่
หายตัว หายตัว
อยู่ดีๆพี่อยากเวลขึ้นแบบกระถูด
หายตัว
อ่าอ่าอ่า
เปล่า ปั๊บ
พี่จะได้วิชาเลยอ่ะ
ปิดโหมดปั๊บ
แล้วไอ้ตัวบอทนี่มันเดินมารับ
จะได้วิชาอะไร
quest มันเดินมาหา quest เหรอ
ใช่ใช่พี่สามารถรับ quest กลับมาแล้วก็ไปตีคนนอกหมู่บ้านได้ บอกโจรนอกหมู่บ้านน่ะ เดี๋ยวบอกพี่
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
ผมแนะนำนะโจรนอกหมู่บ้านโคตรโหดอะพี่ ด่าเลยดีกว่าพี่ต้องเวล60 ขึ้นอะ
คนชื่อเอ็มอ่ะคนที่
เวล60
คนชื่อคิวอ่ะคน ไอคิวไอคิว เดี๋ยวเตรียมชื่ออันเชิญพี่เลยนะพี่กำลังไปละ พี่คือยมบาลพี่กำลังไปละ
ที่ผมมีโหมดเซนกบด้วยนะ
ไม่เองอ่ะรีบไปตีไอ้บอสอ่ะพี่จะได้ level up
ได้ได้ได้ เออถ้าพี่เวล60แล้วบอกนะเดี๋ยวพาไปทำ quest นอกหมู่บ้าน
ได้ ตอนนี้วิชาอะไรนะไอ้ขึ้นเป็นนินจาเขาเรียกอะไรนะนินจาไอ้นั่นอ่ะยศแรกอ่ะ
คางเงะ คางเงาะ
ไม่ใช่
โคคางงี้
จูนินเหรอจูนิน
ใช่ป่ะจูนินเหรอ
จูเนนซีนีมา
จูนิน
จูนินก่อนขั้นแรกต้องจูนินก่อน ต้องจูนินก่อนมั้ง
แนะนำนะ บัตรลายที่ผมแนะนำอ่ะคือบัตรลายของฮินาตะ
ใช่พี่นาตาไม่เหมาะกับตีบอส
เล่นไม่เป็น
แต่มันเหมาะกับฟาร์ม
มาเล่นพร้อมกันผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับ
ใช่มันเหมาะกับฟาร์มมันต่อยรวดได้รัวๆเลยอ่ะ
ให้มันต่อยแรงแล้วมันก็ต่อยรัวไงแล้ว skill คลิกขวา C มันจะบอกเป็นการ warp ไปต่อยหลังอ่ะ เป็นวิชาฮินาตะโดยเฉพาะเลยเนี่ยผมรับ quest แล้วเห็นเปล่า
เออเออ
ไม่เข้ามาช่วยนะ
ไปเองไปตีเลยพี่ขอเวลขึ้นแบบรัว
เรื่องหมดเซียนกบ
โค้ดเซิร์ฟคืออะไรนะ
อ่ะก็ส่งไปให้ในส่วนตัว Q
โอเคเออ
I Q I
โอเคเสร็จละกำลังเข้า
ๆบันทึกการฝึกอบรม
เข้าเลยเข้ามาเลย โอ้ยไอ้บอสมัน
ดูพี่เห็นผมเข้าเซิร์ฟยังเดี๋ยวพี่ดูให้ผมด้วยนะเห็นผมเข้าเซิร์ฟยัง
ยัง
อ่าอย่าง บอสมันโหดจังวะ โอ้ยอย่าตีข่อย
สวัสดีพี่โมเดล
นี่ครับ
ตีข่อยเดี๋ยวเจอหมด
พี่มันมี map ใหม่มาสู้กับออสตาด้วยนะเนี่ย
เห็นที่เขารีวิวอยู่
ผมเข้ามาแล้ว
เอาเข้ามาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมปาร์ตี้ไป
เชิญผม
รับปาร์ตี้หรือเปล่า
เชิญผมมาเชิญผมมาเชิญผมมา
รับผมตีไอ้นี่อยู่ตีซูซานโออยู่
ห้องนึงดำไม่โดน
พี่โมเดล
นึงนะผม
ขอชื่อ
เชิญผมมาเลยเชิญผมมาเลย
มันมีแมปใหม่มาสู้กับออสตาด้วยก่อนพี่อยากลองเล่นมันจะเล่นยากมาก
รู้ไม่ เล่นไม่เล่น เล่นนี่อยู่ชินโดอยู่
ตามใจพี่เลยเพราะ
เฮ้ย คิวเชิญผมมา
ว่าพี่มาโหพี่ไม่เข้าใจนะเพราะมันเล่นยากมาก
ไอคิวไอคิวเชิญมา
เวล แป๊บนึงผมตีบอสอยู่ขอเวลาแป๊บเดียว บอสมันตีแรงมากเลยมันเป็นซูซานโอสีเขียวอ่ะ
เอ้ไหวมันไหมนี่
มันเป็นของชิซุยอ่ะ
เอ๊ะชิซุยเหรอทำไมอะ
ไหน มันมีเนตชิซุยด้วยนะ
ก็ชิซุยไง
ซุยชิซุย บอสชิซุยมันจะ drop เนตด้วย เนตชิซุยอ่ะ สังสาระชิซุยด้วยเดี๋ยวแอร์ไปแล้วปั๊บไหวผมไหวอยู่แล้ว ต้องเป็นห่วงผมไหว
ผมได้เนตสั่งสารา
ใครมาตีผมวะบอสเหรอบอสช่างเถอะ ไอก็ช่างเถอะ
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
ไม่ต้องเลยผมไหวผมยืน AFK เพื่อเชิญคุณเนี่ย
เฮ้ย ให้ผมช่วยหน่อยได้นะ
ช่วยเลยช่วยเลยเฮ้ยไอตัว
<laughs> เล่นด้วยเล่นเดี๋ยวเอาโค้ดให้
เนี่ย
มันเข้าได้กี่คนเซเวีย
เยอะ12 คนมั้ง
ACC ACC อะไรอะ ACCR ป่ะ โอเค
เนี่ยไอตัวลูกน้องของนาของคุณน่ะมันมาตีผมโคตรเจ็บเลย ผมเอาร่างแยกเอาไปไว้ไกลๆเลยอะ
เรียก stream ใน TikTok ด้วยนะครับ
เรียกกลับมาได้ ที่ stream ที่กลับได้เหรอ
โอ้ยเบาเบาเบาเสียงก่อน
ปบเอาน้ำมันกบไปกิน
เอ้ยคาถากบว่ะเอาเรื่องเหรอ
หมดเซียนกบไง
แฟนกบแฟนกบว่ะ
กบ ผู้เฒ่ากบ แยกร่างกบไปเลยกบ เขี่ยสู้ใช้แรงงานกบสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก
ผมใช้แรงงานศพ
เฮ้ยเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกอันนึงอันนึง
แยกเหรอผมว่าไม่แหลกนะ พี่
ไอ้บอสซาโตริ
กา
ไอ้บอสซาโตริกูขอเวลานอกไอ้บอสซาโตริกูขอเวลานอก
ไปเลยไปเลยผมเสกกบมาตีอยู่ผมเสกกบมาตีอยู่
กูยังไม่ได้เอาจริงอ่ะกูยังไม่ได้เอาจริงกูเลยเนี่ย ไอ้บอสซาโตริเวนกูขอเวลานอกไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> มันไล่ตีแบบบาคัง
ทำไม quest ไม่ขึ้นอ่ะทำไม quest มันไม่ขึ้นอ่ะ
เอ่อพี่เอวิโกกี
ขึ้นขึ้นขึ้น ดูข้างๆดิ
มันไม่ขึ้นมัน quest ไม่ขึ้นแสดงว่าผม ไอ้นี่
มาที่หลังแต่มันได้เวลแน่เชื่อไหม ถ้ามันไม่ได้ก็เศร้าอ่ะ มันแต่มันมีบอสหลายตัวนะ
ฮะ ปาน เพิงสุเรียน
โอ้ มันใช้ปานเพลิงเลยผม แยกล่างเงา
ปานเพิงสุเรียน
ตอนไหนพวกเองจะตีมันตายนี่
ไปเลยกบ
คาถาเซียนกบ
เอาแป๊บนึงพี่ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วผมใช้แรงงานกบให้ตีมันอยู่
เออมาใกล้ตายแล้ว
ซูซานโอไปกิน
กระจอกอะ บอสซาโตริกระจอกมาก
จอกดีแต่ผมเกือบตายอ่ะ
มาแล้วสวัสดีครับ
นี่มันตีอ่ะ
มันเล่นชินโดนะ
ปับปับปับ นี่บอสใกล้ตายแล้ว
ใครมันเป็นวิถีนินจา แล้วพี่จะเวลอัพขนาดไหนวะ
พี่เดี๋ยวผมพาไปตีโจรนอกหมู่บ้านเปล่าจะพาไปตีโจรนอกหมู่บ้าน พี่ไหวเนี่ยถ้าตีบอสตัวนี้จบอะ เวลพี่จะขึ้นรัวๆเลย
ใช่เหรอ
น่ะขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง
หายแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่ได้เวลผม
ยาว
ขึ้นยัง
ไม่ได้เวล
ยาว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 32เองอะ
ขึ้นยัง อืม
ผมไม่ได้เวลอ่ะ
แล้ว ไม่มันต้องอะไรอัพเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นอัพไม่รู้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปตีนี่ก่อน
พี่กด M กด M กด M ก่อนกด M เดี๋ยวอัพ stat จะสอนอัพ stat
อัพไง
พี่อัพค่าหมัดก่อนหมัดรูปหมัดอะมันจะเป็นการต่อยแรงพี่
ก ดอัพตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ
ต้องรูปหมัดเออ เอาไม่ต้องเยอะพี่อัพไม่ต้องเยอะพี่มีเท่าไหร่พี่ใส่เลย
เอาแล้วสนทนามันจะไหน
เออพี่ใส่ไป100เห็นพี่มีอยู่500อะ
อยู่ไหนวะดูตรงไหนอะ
ใส่ไป 100อ่ะเห็นไหม558อะ
ประเภท
พี่ใส่ไป100พอ
แล้วทำไมมันค้างอะไรนี่
ใส่ไป100พอ
อ๋อต้องใส่จำนวนเหรอ100
แล้วก็กด
เฮ้ยพี่ผมชนะไป
แล้วพี่ก็เห็นรูปไอ้หยินหยางไหมข้างบนเนี่ย
อ่า
พี่กดใส่ไป200
เดี๋ยวผมไปเสร็จก็ ไอคิวไอคิวคิว
อ่ะกดเลย
พี่ไม่เล่น Blox Fruits เหรอเดี๋ยวตอนเย็นครับ
คิวคิว ไอคิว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 
อะไร แล้วพี่ใส่เลือด200อะไร
เดี๋ยว ไปฟังกูเลย
ฟังอยู่
เออเดี๋ยวผมไปเสกนี่นะ เดี๋ยวกูไปเสก
ครับครับครับไปเสกเลยแล้วก็
บอสเก้าหาง
ไปเสกเลยแล้วก็ใส่ค่าอันสุดท้ายรูปคัมภีร์อ่ะคาถาพี่ได้แรง
เดี๋ยวผมไปเสกเก้าหาง
เท่าไหร่มันเหลือเท่าไหร่
คาถาพี่แรงเนี่ยใส่58เลย กดเลย
บอสเก้าหางตี
คาถาพี่จะแรงขึ้น
ใช่ไหมไอคิวไอคิว
กดไปที่สายเลือด
ไอคิวบอสตีได้ใช่ไหม
บอสไหนก็ได้
แบบนี้มันสนุกไหม
แล้วพี่ก็กด unlock เลยพี่กด unlock อะไรก็ได้อันข้างบนน่ะ ถ้าเวลพอ
พี่พอปะ
พี่
60พอพี่แต่มันต้องใช้เงิน10,000รอแป๊บหนึ่งพี่กด L กด M ออก
เอ็มออก
กดตัว M ออก กด L มันจะเป็น quest ที่มันให้อะกดรับเงิน
เออ
แล้วก็กด L อีกรอบนึงออกกด
แมป
L อีกรอบนึงออก
แมปนี้มันจัดเป็นประเภทอะไร
พี่เอาคาถาไหนก่อนวะ
ก็กด คาถาไหนก็ได้มันมีคาถาบอกกับคาถาน้ำแข็งอะพี่ที่พี่มีตอนเนี้ย
ตัวของหมอก
แนะนำให้เอาคาถาให้เอาคาถาลมก่อน อัพคาถาลมก่อน
ไหนพี่ทำไมปลดล็อกไม่ได้อะ
อ๋อพี่ต้องมีค่าหยินหยาง300ก่อนพี่อัพไว้แค่ 200อ่ะ
โอ้โห ทำไงทีเนี้ย
ฟาร์ม
ผมเสกบอสแล้วผมเสกบอสแล้วมาโลโล
ต่อไป มาเดี๋ยวผมไปตีบอส
ตี quest ให้หน่อยดิ
เดี๋ยวผมไปตีบอสให้เดี๋ยวผมไปตีบอสพี่รอแป๊บนึง
โลโลโล
พี่ ผมตีบอสเสร็จแล้วพี่อัพค่า
พี่ชายเล่นด้วยได้ได้ได้เดี๋ยวเข้ามาดู stream ใน
พี่
YouTube นะเดี๋ยวผมปิด stream ในไอ้ TikTok แล้วครับ
พี่อัพค่าหยินหยางให้เต็มเลยให้หมดเลยนะ พี่ได้ใช้คาถาได้มันเป็นค่าจักระพี่ จักระของพี่ทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
จักระพี่ยังไม่พอไงพี่แบบ คือพี่ต้องกัดจักระเยอะมันสมจริงมากเลยอะต้องจักระ
ดีครับสวัสดีครับโค้ดอะไรมันมีใส่โค้ดด้วยเหรอ
ต้องใส่อุ้ยบอสคุรามะไหวไหว
แล้วพี่จะอัพป่ะพวกเองตีอ่ะ
ไอบอสคุรามะ
เล่นเลยได้ครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด
เก้าสามที
subscribe ด้วยนะ
ที่มันมีบอสคุรามะถ้าคัมภีร์ drop มันจะ
กดไลค์กด subscribe ก่อนแล้วก็เข้าเซิร์ฟวีมาเลยผมปักหมุดโค้ดมาให้ละ
มานะ
พี่ต้องรีบมาเพราะ
ไม่ตีไม่ได้วะ
แจกเซิร์ฟได้ เซิร์ฟได้เลยคนดูจะเข้ามา
ดี
เอไลน์คนดูเนี่ย
มีเ
มันกลุ่มปาร์ตี้มันได้อีกคนนึงนะมันเอไลน์ได้แค่อีกคนนึง นอกนั้นมันต้องไปปาร์ตี้กัน
มาเลยครับ
ปาร์ตี้ได้สี่คนพี่ปาร์ตี้สี่คนขาดอีกคนนึง
ต้องรอ
ใส่โค้ดแล้วเข้ามาได้เลยนะครับสุดหล่อ
ที่มีคนเข้ามาแล้วเอไลน์หน่อยใครก็ได้เอไลน์หน่อย เออ
เห็นพี่ตีช้ายังวะ
โอ้บอสคุรามะเลยนะพี่ถึกนะพี่
เฮ้ย โคตร
คนคาถาคุณ
บอสคุรามะ
เท่อะซาสึเกะ
พี่มาดูแชร์จอมดีแล้วพี่จะรู้ว่าบอสคุรามะ มันคือบอสคุรามะ
พี่ฝึกอยู่พี่
มีโอกาส drop
แล้วผม
ฝึกอยู่
โหมดคุรามะ
ขอเปิด แกงก่อน
อันนี้คือเองรับ
ขอเปิด
quest แล้วมันจะได้ทั้งตีเลยใช่ปะ
ใช่แต่ต้องตีบอสให้ตายก่อน
มันตีนานป่ะบอสอะ
โอ้พี่ดูเลือดมันดิมันเป็นบอสคุรามะเลยนะ เอไลน์ไปหน่อยครับคนที่อยู่ใน Discord อะ ชื่อ
เข้ามาได้
AOM อะชื่ออะไรอะ
มีแบบ
วิธีนินจาฝึกหัด
แอไปหน่อย
นี่ผมลงทุนโอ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  โออันนี้มาเลยนะ
เดี๋ยวผมแอร์คนดูแป๊บนะปกป้องผมหน่อยโอ้แอร์คนดูแป๊บ
พี่ต้องอัพอะไรนะพี่ต้องอัพยินหยางให้มันได้300ใช่ปะ
ไอ้คนดูเร็วๆเลย
ใช่ใช่ถึงพี่จะใช้ได้ อย่างอัพให้ถึง300แล้วพี่ก็จะใช้คาถาได้ปลดล็อกคาถาได้
จัดมา
พี่ก็จะพบกับความเท่ที่แท้จริง
ไอ
แต่ถ้าพี่อยากให้มันเท่กว่านี้พี่คาถาอื่นเว้ยพี่
ไอไอ้คุรา
370
ต้อง ไปสุ่มนะถ้าพี่อยากได้เท่กว่าเนี้ย เนตรวงแหวนอะไรเงี้ยพี่แบบกดวีแล้วแยกล่างอะไรเงี้ย
เฮ้ยจะเวอร์ไป
เวอร์พูดเรื่องจริงผมก็มีเนี่ยใช้อยู่เนี่ย
มาเดี๋ยว
แยกล่างแล้วมันจะปล่อยซูซานโอไปตีรัวๆถ้าศัตรูตีเราเราก็จะ warp ไปอยู่หลังศัตรู air combo ได้ ระบบนี้ใช่ไหมล่ะ
พี่ทำไมผมเอา
แม่บอกคุณละมาใกล้ตายละถ้ามัน drop เดี๋ยวเรียกพี่นะ
ได้ตายได้ไม่ครับทอง คุรามา
ป๊อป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 
ตีง่ายคุรามา
คุณละมาใกล้ตายแล้ว พี่รอแป๊บนึงนะบอสคุรามาจะตายละ
เอามาตีง่ายจัง
เออเดี๋ยวจบ quest นี้เดี๋ยวพาพี่ไปตีไอ้มอนนอกเมืองให้พี่รับ
มาพี่ปลดล็อกแล้ว
quest ล็อกแล้วเหรอรอแป๊บนึงดิผมกำลังตีบอสอยู่เลยเนี่ย
พี่เลือก skill เหรอมันต้องเลือกใช้ในตัวด้วยเหรอ กดตัวอะไรดีว่าตัว V เหรอ
มีก็ได้ ต้องเลือกใช้ในตัวด้วยนะ
ลองดูดิ
นี่มันมีดาบด้วยนะพี่มันมีดาบด้วยนะ
มามา
กดใช้ยังไงอ่ะ
พาหาดาบ
ไอ้
กด V กด V กด V กด
กูมาตายแล้ว
อุ้ย
V
กูมาตาย
วิวอัพรัวๆ
พี่กด V ดิ
60ป่ะ 60อ่ะ65ป่ะ65
พี่กด V
กด V ค้างเหรอ
มานี่ต่อมาดิมานี่มานี่
ไม่กดปกติเลยกด V แล้วมันจะประสานอิน
โอ้คิวไอคิว
มันไม่ประสานอ่ะมันขึ้นอะไรไม่รู้
ไอคิวมึงฆ่าตัวตาย
อ๋อจักระพี่ไม่พอพี่ต้องอัพค่าหยินหยางให้ถึง 14,000
โอ้โห
ไอคิว
ไม่พี่มันจะมีหลอดเห็นไหมหลอดสีฟ้า
ตัวตายทำไม
อ่า
อัพไปเรื่อยๆจนกว่ามันถึง14,000ถึงพี่จะใช้ได้จักระพี่ยังไม่พอ
คิว
อุ้ยโดนอะไรวะ
ไอคิว ไอคิว
ได้
ฆ่าตัวตายทำไมกูจะเสกมาอีกตัวนึง
เอ้ยเดี๋ยวผมจะพาพี่เขาไปตีมอนนอกเมืองอ่ะ
อ๋อโอเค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 
เอ๊ะ พี่ก็ไปตี
อัพให้มันอัพไอ้ค่าอะไรนะ ค่าคัมภีร์เหรอ
เอ๊ะมานี่ก่อน
คัมภีร์ใช่ป่ะ
อัพค่าหยินหยางหยินหยานหยินหยานอันนั้นค่าแรง
ไม่พี่จะอัพที่จะใช้
หยาง
skill ได้ต้องอัพหยินหยางเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถึงพี่ใช้ skill ได้มันขาดจักระ
อ่า
นี่พี่ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วเห็นไหมใช้ได้แล้ว ลองใช้ดูภาษาอินละ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยคาถาหมอกเหรอ
ใช่ มันภาษาอินแค่นิดเดียวไง ภาษาปุ๊บเลย ผมแยกร่างให้ดูเปล่า
โคตรเฟี้ยวอ่ะแล้วมันจะเก็บไอ้นี่ยังไงอ่ะเก็บไอ้นี่ยังไงอ่ะ
พี่ยาคี ก็ดีรู้เปล่า
พี่มานี่ก่อน ผมพาไปตีบอสแล้วผมพาไปตีมอนนอกเมือง
ปะ
พี่พอพี่เบลพอละ พี่ฟังผมนะดูผมนะคาถาผมอ่ะเนี่ยปล่อยคาถาแยกร่างสโน
อ่า แล้วเองจะขิงทำไมวะ
สีขาดแต่ใครวะพี่ปะเป็น เครื่องหมายสีฟ้าเปล่าตามมาเลยบนหัว ตามมาเลย พี่มารับ quest นี้มารับ quest นี้ กดคุย คุยแล้วก็กดอันบนสุด
อ่ะ
แล้วพี่ก็เห็นสีแดงไหมพี่เดินไปเลยอะไอ้ปุ่มสีแดงอะ
อ๋อ
เดินตามมันไปแล้วมันก็จะพาไปเจอพวก โจรนอกหมู่บ้าน
เอาแล้วค่าที่พี่ไม่ขึ้นอ่ะค่าหยินหยางพี่ไม่ขึ้นอ่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ย อย่าไปช่วยพี่นะลองให้พี่ก็ตีถ้าพี่ไม่ไหวก็เดี๋ยวช่วย
พี่พี่ พี่ต้องกดตัว C ครั้งแล้วค่าหยินหยางพี่มันจะขึ้น
อ๋อ
มันจะเป็นการชาร์จพลัง
อ๋อ ไม่ตัว C ไม่ใช่เหรอกด C แล้วมันจะชาร์จพลังสีฟ้านั่นแหละจักระ
ก็ใช่ก็ตัวซีไง
ตัว C อ้าวตายแล้วเหรอ
รวบรวมจักระ
เอา
ตายแล้วเหรอ
ช่วยพี่เขาอ่ะไปช่วยพี่เขาอยากให้พี่เขาลองทำดู แต่พี่โหมดเซียนกบเนี่ย
อุ้ยใช้ทีเดียว
พี่เขาสู้ไม่ไหวหรอกเอา
ใช้ทีเดียวแบบไอ้นี่หมดเลยจักระหมดเลยอ่ะ
พี่เห็นกบเปล่าเห็นกบตัวใหญ่ๆเปล่า
ไปเร็วไป
โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเท่อ่ะโคตรตึง
ผมเนี่ย พี่ผมเท่กว่านะเชื่อไหม
เห็นสามหางเปล่าพี่เห็นสามหางเปล่าพี่เห็นสามหางปะ
เห็น หายสวัสดีครับ
แต่ผมเป็นกบเนี่ยพี่อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยช่วยด้วยมันติดต้นไม้พี่กบเห็นกบไหมผมเนี่ยผมคือกบเลยพี่คือกระบองเนี่ย เหยียบเลยนะถ้าใครอยู่แถวนี้เดี๋ยวเหยียบเลยนะ เดี๋ยวขี้แตกเลยนะ ก็กลับร่างเดิมนะ
เหยียบผมมาเซ่
โหมดเซียนกบ เท่เปล่าที่ป่ะ อันนี้โหมดเซียนนารูโตะพี่เท่มากเลยผมอยากได้ยังสุ่มไม่ได้
ผมรับ quest ละไปตีกันเลย ผมรับ quest ให้ละ
พี่ใช้คาถาอันนี้ได้ละ
มันถึงเกต
ตัวบี
เลย
คาถาน้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอ
เฮ้ยกูรับ quest แล้วมึงไปตีกันดิ
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะไม่ถึง
ลองใช้ดูดิพี่ ไม่ถึง20,000อะจักระ
พี่เดียวมาเลย มาตามจุดเลย
ฟาร์มแป๊บเดียวก็ถึงแล้วพี่เชื่อผม
มันต้องอัพยินหยางใช่ป่ะ
ฟาร์มแป๊บเดียวก็ถึงว่า อยากเห็นนารูโตะเปล่า
ไม่ถึงว่ะต้องฟาร์มว่ะ
ผมคือสัตว์เลี้ยงของพี่ผมคือสัตว์เลี้ยงของพี่
ฟาร์มอย่างเดียวพี่ต้องฟาร์มอย่างเดียวไม่ถึงหรอก
รับ quest เอาแล้วอะไรอ่ะทำไมความพ่ายแพ้อะไรนินจาอะไรนี่เฮ้ยอัพอีกแล้ว
เอาชนะแล้วเหรอชนะไวยังเห็นพวกผม
มาแล้วโห
อยู่เนี่ยพี่ ผมอยู่เนี่ยเห็นไหม ผมเป็นคุณแล้วป่ะเนี่ยข้างล่างเนี่ย เนี่ย ตัว skill อะ ยิงลูกบอลลงไปเนี่ยเห็นป่ะ
อย่าอวดครับอย่าอวด
<laughs> อย่าหลวนสนางมันบั๊กอะ โอ้มันบั๊กเสียดายถ้าไม่บั๊กนี่ดีเลย โหมดเบลีออนด้วยนะพี่ เห็นป่ะ
เออแปลงเป็นหมด
เรียนมาไหม
แปลงเป็นเบลิออนได้เปล่าเอง
มันต้องใช้ gen 2คุรามะ gen 2อะถึงจะแปลงร่างเป็นโหมดเบลีออนได้
ใช่ใช่ผมมีนะ
เอ๊ะโคตรเท่เลยอะพี่โคตรเท่เลยอะ
ผมมีนะไอ้
มีพันปักษาเลยนะพี่ผมมีพันปักษา
กุลมา ผมมี
สายฟ้า
ก็มีนะกุลมาเต็มสอง แต่คือไม่ได้ปลดล็อก
ผมก็มีแต่ยังไม่ได้ปลดล็อกเหมือนกันอันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่ได้ขิงขาตะไคร้อย่างใด
อืม เนี่ยนี่บอสอะไรทำไมมันมีเลือดอยู่ข้างบนหัวเฮ้ย เฮ้ย
อันนั้นเป็นบอสอันนั้นเป็นบอสที่เพื่อนใส่อันนั้นเป็นบอสที่เพื่อนเสก
เฮ้ย โคตร
สามารถเสกบอ
เอออันนั้นของ
เท่อะ
สออกมาได้ ผมสามารถเสกบอสมิโตะได้นะ
อันนั้นของผม
บอสมิโตะผมเสกได้นะเดี๋ยวเขาจะ
อัน นี้
เนี่ยเห็นไหมบอสมิ
ลูกน้องผม
เฮ้ย
โตะมาแล้วเนี่ย
เองไปตี quest ให้พี่หน่อยเองไปตี quest ให้พี่หน่อย
เห็นเบ้าเนี่ยพี่บอสมิโตะเนี่ยเห็นไหม
ไม่พวกเองเอาไปตี quest ให้พี่หน่อย
ได้ เนี่ย ผมให้บอสมินาโตะช่วยพี่ฟาร์มแล้วดีกว่า ถือดาบเรืองแสงเลยนะไปทุกคนไปช่วยพี่ก็ฟาร์มกันนะแล้ว quest ปกติแล้วผมโซโล่คนเดียวก็ได้ตีแป๊บเดียวก็ตายละ ก่อนจะไปทำ quest ผมว่าผมมีธุระที่ต้องทำอะ ใช่ป่ะ อุลามามาแล้วจ้าเอ้ยยังไม่ได้เปิดเผย
เวลาชาร์จพลังนะครับ
สายล่าง คุรามามาแล้วพี่เห็นคุรามาไหม
อุ้ยน้ำแข็งแรงอยู่น้ำแข็งแรงเลย
พี่ไม่เห็นคุรามาผมเหรอเนี่ยเดินตามพี่อยู่เนี่ย คุรามาหมุน ขิงขาตะไคร้ ชอบขิงพี่ต้องทำใจผมชอบขิง เอารับ quest แล้วผมไปทำ quest แล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไปตีด้วย
พี่ไปถึงเหรอ
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วนะพี่มีคนฆ่าทีเดียวตายเลยอะ
ฮะ หมดจังวะ
ก็ใช่ไงเขาอยู่ในระดับผมเลยอะ เขาเวลตันผมเวลตัน1,000เลยนะ ดูเดี๋ยว ดูเดี๋ยว อยากใส่ชุดแสงคูณสามป่ะเดี๋ยวสอน ผมมินาโตะเนี่ย
ก็ของเกิด
เอ๊ะเดี๋ยวผมสอนใส่ชุดแสงคูณสามไหม เอ๊
เฮ้ยปล่อยคาถาอะไรวะ
ปล่อยแล้ว น้ำแข็งไงจำไม่ได้เหรอปล่อย
เออขนาดไม่ได้นั่นดิขนาดไม่ได้แบบชาร์จชะกะเต็มปล่อยได้เหรอวะ
ไม่รู้ กะพี่เยอะแล้วมั้ง
ครับว่า
พี่อยากได้ชุด แสงอุตสาไหม
อยากได้อยู่
เกมอ่ะ
พี่รับ quest ตีมอน
ง่ายๆเลย
ผมอยากเล่นบล็อกฟุตจังเลยอ่ะ
ดีกว่าวะ
ง่ายๆเลยแต่พี่ต้องออกจากเกมแล้วก็ไปนั่งล็อบบี้
ผมอยากเล่นบล็อกฟุตจังเลยอ่ะ
จะมีให้ เรเนต พี่ผมถามจริง พี่ชอบซูซานโนไหม
ซันโนโออ่ะ
ซูซานโน
<laughs>
ชอบไหม ผมถามคนเดียวชอบไหม ไม่ชอบเดี๋ยวผมพาสุ่ม
พี่ขอถามอะไรสักคำหน่อยได้ไหม
ได้
มันสนุกตรงไหนวะ
สนุกตรงถ้าพี่เวลตันแล้วพี่จะ PVP ได้ไงมันจะแบบสนุกมากเลย
ไม่เห็นสนุกเลย
สนุก
ถามหน่อยได้ไหมครับ กี่โมงครับถึงจะมาบอกปุ๊บ
จะถามได้ไหมครับเกมเวียนอะไรครับเนี่ยโคตรกัง
อันนี้
พี่ไม่ได้ฟาร์มเองพี่ไม่ได้ริมรสถึงการฟาร์ม ถ้าพี่อยากได้แบบซูซานโอพี่ก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วพี่ก็
ต้องรอจะตูดแฉะแล้วครับพี่
ทางปกติ
นี่มันกำแพงไททันวะนี่
นั่นคือกำแพงหินหรือภูเขาก็ได้
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะไต่กำแพงเฟี้ยวอ่ะ
พี่ quest เสร็จแล้วนะ
ให้เฟี้ยวอยู่อย่างเดียวให้เฟี้ยวแต่กำแพง
พี่ quest เสร็จแล้ว
<laughs> ให้เฟี้ยว
quest เสร็จแล้วนะพี่
ให้เฟี้ยวแต่การไต่กำแพง
ไม่ต้องมาแล้วเสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วพี่ไม่ต้องมาแล้ว
พี่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
บอกฟุตครับบอกฟุตบอกฟุต
เอ๊ะพี่อยู่ไหนผมมาแล้ว
เอ้ยเอ็มเดี๋ยว
เออไม่บอก
มาแล้วซูซานโ
พี่ไลท์
พี่ผมอยากเล่น Blox Fruits อะ
น
กูไม่เล่นแล้วครับโอ้โหขิงอยู่นั่นแหละ